อ่านักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยา ว่าคาถาสำเร็จกันนะจ๊ะ
ศูนย์เจ็ดสอง แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม
เนื้อนาบุญ
ศูนย์เจ็ดสอง มหาธรรมกายเจดีย์เป็นเนื้อนาบุญของโลกล่า มหาจุฬามณีเป็นเนื้อนาบุญของสวรรค์ พระในบ้านเป็นเนื้อนาบุญของครอบครัว พระในตัวเป็นเนื้อนาบุญของเรา
ความขวัญเลยจ๊ะ
ศูนย์เจ็ดสอง เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย
การบ้านมีอะไรบ้างจ๊ะ
ศูนย์เจ็ดสอง ข้อหนึ่ง เมื่อกลับไปถึงบ้านเอาบุญไปฝากคนที่บ้าน ข้อสองจดบันทึกผลของการปฏิบัติธรรม ข้อสามก่อนนอนให้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมด ข้อสี่เวลานอนหลับให้หลับในอู่ทะเลบุญ ข้อห้าเวลาตื่นนอนให้ตื่นในอู่ทะเลบุญ ข้อหกเมื่อตื่นแล้วรวมใจเป็นหนึ่งกับองค์พระหนึ่งนาทีในหนึ่งนาทีนั้นให้เรานึกว่าเราโชคดีที่รอดมาอีกหนึ่งวัน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขอันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่ ข้อเจ็ดทั้งวันให้ทำความรู้สึกว่าตัวเราอยู่ในองค์พระ องค์พระอยู่ในตัวเรา ตัวเราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา ข้อแปดทุกหนึ่งชั่วโมงขอหนึ่งนาทีเพื่อหยุดใจ นึกถึงดวงองค์พระหรือทำใจนิ่งๆว่างๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ข้อเก้าทุกกิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอนไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารล้างจานกวาดบ้านออกกำลังกายขับรถทำงานให้เรานึกถึงดวงหรือองค์พระไปด้วย ข้อสิบสร้างบรรยากาศให้ดีสดชื่นด้วยรอยยิ้มและปิยวาจาครับ
ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
วันนี้วันที่
แปดสิบแปดครับ
นับจาก
วันออกพรรษาครับ
เหลืออีก
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดวันครับ
ก็จะเข้าพรรษากันอีกแล้วเราผ่านวันปีใหม่มาได้กี่วันจ๊ะ
ยี่สิบเอ็ดวันครับ
ใครสั่งสมบุญทุกวันบ้าง
สาธุ
เราเกิดมาทำไมจ๊ะ
ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับ
พระนิพพานอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ภายในตัวของเราครับ
เริ่มต้นที่
ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหนือสะดือสองนิ้วมือครับ
ด้วยวิธีการ
ทำใจหยุดนิ่งเฉยๆครับ
ใครบ้างที่ทำไม่ได้จ๊ะ
คนตายคนบ้าคนที่ไม่ได้ทำครับ
คนดีๆอย่างพวกเรานี่ทำกันได้ไหมจ๊ะ
ทำได้ครับ
ถ้า
ได้ทำ
ทำไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ทำครับ
จ้าก็จะต้องตอกย้ำซ้ำเดิม ให้คล่องปากให้ขึ้นใจ ให้เข้าใจแล้วก็ต้องรีบทำกันให้ได้อย่างด่วนจีกันเลยนะจ๊ะ โดยเฉพาะนักเรียนใหม่ก็จะต้องศึกษาไว้ เพื่อการดำเนินชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด เพราะความผิดพลาดเป็นอันตราย มันจะมีอบายทุคติวินิบาตนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานรองรับอยู่ เราจึงจำเป็นจะต้องศึกษาไว้ เราจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์กันนะจ๊ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราก็มาแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก่อนจ้า
ยิ้มทักนิดผิดตรงไหน ก็คนอารมณ์ดีจิตใจมีไมตรีแขกจะไปใครจะมาก็ยิ้ม เกิดมาเป็นคนไทยก็เลยสบายใจอยู่กันไปตามสไตล์เมืองยิ้ม ทุกครั้งไม่แค่จะเป็นใคร เอะอะก็ยิ้มไว้ทำให้สุขใจทุกทีก็คนมันเคยเคยได้เจอกันดูดีให้ทำเหมือนมันคงทำไม่ไหวแต่คุณทำเหมือนไม่เต็มใจ ยิ้มทักสักนิดผิดตรงไหน อยากจะยิ้ม ก็เป็นคนไทย เกิดมาก็ยิ้มได้เลยด้วยความจริงใจ อยากจะยิ้ม แล้วเป็นยังไง ก็แค่จะยิ้มให้กันก็มันไม่ผิดกฎหมายยิ้ม ยิ้มทักสักนิดผิดตรงไหน อยากจะยิ้ม ก็เป็นคนไทย
ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
แต่ยังไม่ยิ้มก็แปลว่า
ยังแต่งตัวไม่เสร็จ
เหมือน
ใส่สูทนุ่งผ้าขาวม้าสวมรองเท้าแตะหรือเขียนคิ้วข้างเดียวออกจากบ้านไปทำงานครับ
จากเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวกันให้เสร็จเรียบร้อยในทุกคนทุกแห่ง ไม่ว่าภายในบ้านหรือว่านอกบ้านโดยการนำรอยยิ้มให้มาปรากฏกันบนใบหน้ากันนะจ๊ะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกพัน
หนึ่งในร้อย
พันหนึ่งในร้อยตอบครูไม่ใหญ่นะสิจ๊ะว่า Do you love me บอ
I love you หลายหลายหลายเด้อ
โอ้ยแล้วก็โอ้ยแล้วก็โอ้ย Hello lady and gentlemen Welcome to Thailand Come on let dance with me I love you หลาย Do you love me บ่ If you love me I sing a song I sing a song along เด้อ Are you looking for real love? I am A real love a real love real love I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  love you. Are you looking for real love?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 
เธอจะไปกับฉันหรือว่าเธอจะไปกับเขา ถ้าเธอจะไปกับฉันจะพาเธอไปพบความสุข เธอจะไปกับฉันหรือว่าเธอจะไปกับเขา ถ้าเธอจะไปกับเขาฉันก็คงจะพบความสุข
แล้วเธอจะไปกับฉันว่าอย่างไรก็จะต้อง
ว่าตามกัน
ฉันจะชวนเธอ
ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
พักกลางทางที่
ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์
แล้วก็จะชักชวนให้เธอ
สั่งสมบุญทุกบุญ
ไม่ให้ตกบุญเลย
แม้แต่เพียงบุญเดียว
ไปจนกระทั่ง
หมดอายุขัย
เพื่อที่ว่าบุญนี้
จะได้เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเธอ
ที่จะทำให้เธอม
อุปกรณ์ในการสร้างบารมี
ี ได้ดีกว่าชาตินี้
มากมายนัก
เช่นอุดมไปด้วย
รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ
เหมือน
ผู้มีบุญในการกอดเป็นต้น
ไปทุกภพทุกชาติ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
เพราะฉะนั้นว่าอย่างไรก็จะต้อง
ว่าตามกันค่ะ
จะ ว่าอย่างไรก็จะต้อง ว่าตามกันทีเดียว